สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่า I am a runner นะครับ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็คงจะ ไปทำงานเริ่มไปทำงานกันบ้างแล้วใช่ไหมครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรกเหมือนกันจาก work from home มานานมากนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็เตรียม cityrun กลับบ้านอีกเช่นเคยครับไป ดูฟ้าสิมืดเชียว โอ้โห
โอ้วันนี้รถติดโคตรๆครับ แยกอโศกครับ ติดอะไรก็ไม่รู้ น่าจะมีอุบัติเหตุแต่ครั้งนี้ก็ไม่มีนะ โอ้ดูดิ นี่แหละครับสาเหตุที่ผม ต้องหันมาวิ่ง cityrun เพราะว่า ถ้าเราจะขึ้น BTS ก็ คนเยอะโคตรๆเราจะไปอย่างนี้ โอ้โห ดูดิ อะไรนะ กลายเป็นภาพที่แบบสวยงามอ่ะ รถติดนะครับ ตอนนี้วิ่งได้6 กิโล 6 กิโล ไปต่อนะครับ แยกถนนอโศกครับ คือโอ้โห อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่แพ้กันนะครับ สวยงามมากสวยงามมากๆเลย นะจ๊ะ เราไม่สนใจแล้วเราวิ่งกลับบ้านต่อครับ จะมาบอกว่า ไอ้รถอะผมวิ่งมาจากอโศกนะ มันติด หัวถนนเนี่ย ไม่รู้อยู่ตรงไหน หัวถนนไม่รู้อยู่ตรงไหนว่าที่แบบมันติดจริงๆอะนะอโศกต้องเอาว่าอโศกเพลินจิตชิดลมสยามไม่รู้แล้วแหละ เนี่ย มันเพิ่งมาโล่งตรง ท้องหล่อ เอง โอ้ย ฝั่งนู้นก็ยัง ติดอยู่นะ ก็ ทำใจหน่อยแล้วกันครับ ขับรถใจเย็นๆเนาะ นะ โอ้ย สุดยอด ติดเยอะมากวันนี้ครับวันที่1 พฤศจิกายน 2564นะครับ ตอนนี้อยู่ใน กิโลที่ 8.85 ครับ เทส 6.56 นะ cityrun จ้ะ โอ้ยเนี่ยเกือบเบรกไม่ทัน เวลาวิ่ง cityrun นะครับผม เราวิ่งมาจะข้ามแยกใช่ไหม เราต้องมองสัญญาณไฟครับ คือพอมันเหลืองปุ๊บอะ เราต้องหยุดทันทีครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะ ปล่อยตัว เราอาจจะวิ่งไปกลางทางแล้วแม่งไฟเขียวไง แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นต้องมีสตินะครับผมฝากไว้ด้วย เนาะ ให้วันนี้เวลาสวยครับ วันนี้วิ่ง มินิมาราธอนครับ 10.5 กิโลครับ ก็ เพส 6.49 นะครับผมช่วงหลังๆมาเร่งเวลาเพราะว่าช่วงแรกเดินเออระเหยนะครับผมเดินถ่ายรูปนู่นนี่นั่นไกลก็ชิวๆครับวันนี้ ก็ วิ่ง cityrun มา1โอ้ย เวลาสวยมาก1 ชั่วโมง 11 นาที 33 วินาทีไม่ธรรมดานะครับ นะ คือ จริงๆแล้วมันก็มินิมาราธอน 10.5 กิโลใช่ไหมวิ่งถึงหน้าปากซอยพอดี มันรู้สึกว่า เจ็บเอ็นร้อยหวาย วันนี้ไม่ได้วอร์มครับแล้วก็ ลื่นครับ Carbon X ตัวนี้ มันเจอพื้นกระเบื้องตรงสวนเบญจกิติด้วยแล้วมันทำให้แบบ control เท้าลำบากทำให้ ข้อเท้ามันต้องเกร็งอ่ะแล้วมันเลยเจ็บ เอ็นร้อยหวาย ข้างซ้ายครับตรงเนี้ยนะ เนี่ย นะครับก็ พักเลยดีกว่าก็เลยแบบเดินเป็น cool down ไปเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ฝนตกแรงมากแล้วก็โอ้โห บ้าบอคอแตกมากรถติดวันนี้นะครับผมก็ใครขับรถอยู่ก็ ใจเย็นด้วยแล้วกันนะครับนะโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ I am a runner กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้ะ